สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวซำเหนือ Channel มื้อนี้น้องตุ๊กก็ยังอยู่เวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะมื้ออื่นน้องตุ๊กถึงจะออกจากเวียงจันทน์กลับบ้านนั่นเองมื้อนี้นะน้องตุ๊กก็มีได้มีโอกาสมาสวนโตโย้ยแล้วก็ตอนเช้าหันน้องตุ๊กก็ได้ไปอั่นหาหนอกับน้องอูอยู่สวนโตโย้ยเนาะคือมีหนอใหม่หลายหลายนี่ก็น้องตุ๊กก็ออกมาซื้อน้ำซื้อน้ำแล้วก็อยู่บ้านไฮย้อนเนาะทุกคนเนาะ
ให้ย้อนย้อน
ไฮย้อนไฮ
ให้ย้อน
ไฮย้อน <laughs> ออกน้องตุ๊กออกเสียงบ่ถูกเด้อทุกคนสำเนียงสำเนียงไทยเหนือเนาะตั้งเป็นเนาะทุกคนเนาะเวลาออกเสียงหยาบๆบ่ค่อยถูกเด้อทุกคน คือน้องตุ๊กอยู่บ้านนี่เนาะทุกคนป้ายนี่เนาะจะมีทางอ่าเลี้ยวขวาขึ้นไปจะขึ้นเวียงจันทน์หรือว่าขึ้นนครหลวงนั่นเองเนาะทุกคนถ้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปอ่ะก็จะไปบ้านเกินไปทางสวนสัตว์เนาะทุกคน นี่เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็มาซื้อน้ำปั่นอยู่นี่เด้อส่วนโตยกับอูอยู่ทุอยู่พูนเนาะทุกคนเนาะ
นี่มีไข่มุกนะ
บ่ใช่
ไม่ใช่
อืมอ้าวเมื่อกี้คิดว่างี้นั่นลูกเพิ่นอีแม่เป็นไทยซำเหนือว่ะอ๋ออยู่เมืองใด
เมืองใดบุเราเป็นตำรวจในพวกเขาไม่ได้เรียน
อ๋อเฮาก็ไทยซำเหนือ
นะ
เฮาอยู่ซำเหนือเลยแม่เคยไปซำเหนือว่ะ
บ่เขาเมื่อบ้านบางท่านว่าแม่ว่าสิเมื่อน้ำเขาละขี่รถบ่เป็นขี่รถวิน
เมารถแม่นบ่ <laughs> ได้ขายดีอยู่บ่แม่ตะแม่ตุ
บ่ได้ขาย
พอได้ขายอยู่เนาะ
อืมมือใดมือเสียแหละ
มื้อใดมื้อเสีย
อืมมือใดมือใส่
ช่วงนี้ก็ เศรษฐกิจก็ค่อนข้าง
คือว่าหั่นแหละ
เท่าเดิมแม่ตุ
ห้าพันโอ้ยแล้วเอากันออกโทรทัศน์ออกคน
<laughs> เป็นเด้อเอาไว้เบิ่งในอนาคต นี่เนาะห่านห่านขายเครื่องเพิ่นก็จะมีอันเครื่องถ่ายบักละลายเอ้ยอายเฮ็ดเด้อ
ไอ้อ้าวขอบเจอ
ครับเจอ
ขนุ่งเครื่องงามก็ใครแล้วว่าโอ้ยลูกที่โบเห็นว่า
<laughs>
อีแม่เจ้าเนี่ย
ทุกคนได้น้ำปั่นแล้วเด้อ เดี๋ยว ทำยังไงจากที่เรากินข้าวแล้วเหรอเราก็มาเจอเขาไห้ต่อนี่ก็ยังอยู่
คนหลัง
บอกกัน
ไห้สวนโตโยย
บอกกันนะบอกโอ้ว่าใส่พอดีซื้อก็ยังอยากโวยละเดี๋ยวนี้ ว่าอยากอยากโวยหมด นิสัยอูล้องชานที่เป็นประมาณนี้แหละทุกคนเพราะอยากก็อยากให้หมด
แม่นเด้อ บ่แม่นนะนั่น
บ่เราจะดีได้จะดียามบ่หาย
แมน
ด้วยมักดูถูกนะอู้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่เป็น
แต่ย้ำย้ำใจดีมีหน่อยเนาะย้ำใจดีมีหน่อยย้ำใจให้มีหลาย
สิว่าว่าน้ำใจดีมีน้อยสิว่ะ
แมน
บ่แม่นนะนั้นทุกคนจะย่อยมักดูถูกว่าอู้เฮ็ดได้เฮ็ดนี่บ่เป็น
เห็นบ่ทุกคนเสียงเริ่มขึ้นแล้วเห็นบ่
แท้จริงตัว ตัวย่อยนั้นเฮ็ดอันเดียวบ่เป็นแล้วอู้นี่เฮ็ดเป็นก่อน
อืม
อื้ออื้อเป็นก้อนเนี่ย
แท้ค่ะถ้าเขาเป็นก่อนเจ้า
แม่นบ่
เธอค่อยเฮ็ดเขาให้นี่เพิ่นก็ฮู้เฮ็ดนี่นะเธอค่อยมาเสียหญ้าเขาก็ฮู้เสียนี่เธอเจ้าเสียมื้อนี้
แม่นว่ะ
แสดงว่าเจ้าสิมาเสียหยาตินะ
เนี่ยไฟนี่ใกล้แล้วนี่
ค่อยสิมาจ้าง จะจ้างเพิ่นมือเท่าเด้อ
อีบุดล ฮะ
จะจ้างเพิ่นมือเท่าเด้อ
จ้างมือเธอเด้อ
จ้างคนมือแปดสิบ
เออจ้างค่อยมือละแสน
ก็ได้ตัวข้าเจ้าเห็นแล้ว
โอ้ยก็ต้องแต่ละมือเลยเนาะเฮ็ดเฮ็ดเท่าเด้อก็เฮ็ดเท่าก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาเท่ามันค้ำจำแรงก็ได้เงินแสนนึง
เห็นว่า เห็นว่า
ก็เมื่อ
เจ้าบ่เอาหมวกไว้ใส่จักเทื่อเนาะ
ก็บ่มีเออหมวกกูเนี่ย
เรา
อืม แสดงว่าโต้ยบ่ได้เป็นห่วงเจ้าเด้ เว้าหยอกเว้าหยอก
บ่หมวกมาจักเทื่อ
นี่เนาะทุกคนอยู่บ้านน้องตุ๊กน่ะบ่ได้เซอร์แบบนี้ใดจะแบบเสียมไผเสียมมันใส่ไปเลยหมดแล้วก็ไปเอาเอง เนี่ยอันนี้คือเพิ่นจะเอาใหม่ เอาใหม่ทาง
มักดุงมักดุงเขาเพิ่นเอิ้นน่ะ
ฮะ
มักดุงมักลุง
มักดุงสิวะอืม
มักลุง ลุงลุง
อ๋ออยู่ทางอยู่ทางนี่ดินมันจะอ่อนเดี๋ยวเฮ็ดแบบนี้ก็ได้
อัน ละอัน มันสิมักอันมักมักลุงอันแบบเป็นเล็กกันอีกเนาะ
เออ
อืม
ไปเล่นกันซับสบาย
เออ
โอ้
ก็ตามใช่ไหมเขานี่นะ
อืม
เนาะ ปุ่นตัวย่อยยังแป้น ตูบพุ่นเนาะ ตูบอ่ะหรือว่าเฮือนเฮือนน้อย <laughs> เฮือนน้อยเนาะอันนี้คือบริเวณสวนของโตโยยเนาะสวนของโตโยยก็จะลงมาก มากพร้าว แล้วก็ปลูกเขาไห้และต้นไม้หลายๆชนิดแล้วเนาะ แล้วก็ บริเวณอ้อมๆแถวอันสวนโตโยยนี่ก็จะเป็นป่าเนาะไม้ไหลหลายๆนะ แล้วก็จะมี หนอง มีหนอง แต่ว่ายังบ่มีน้ำเลยทุกคนเด้อถามเขาเจ้าแล้วว่าเพิ่นยังบ่มีแบบดินยังบ่แน่นเป็นดินที่ปลูกเมอ ดินที่บุกเบิกเมอเนาะยังบ่มีน้ำ มี ตูบของโตโยนี่อู้สูงเลยเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กก็ไปซื้ออ่านเขาหายใส่พื้นก่อนเนาะ หมดแล้ววะ
เมื่อเราได้เขากำ สิเบิ่งออกบ่เนาะ
เบิ่งออกแท้ อันนี้คือเขาแกะหรือว่าเขากล่อง
แกะมัน แกะนะคะ เพิ่นบ่ให้คายให้หยังมันออกนะ
อืม มันสิบ่นั้นพูดว่าอันนี้
เม็ดใหญ่เด้ค่ะอันนี้
มันสิบ่มีเม็ดลีบเลยวันนี้
ตรงนี้
ฮามีเอ้ย
ก็สิมีแบบเข้าศูนย์เขาเจ้าคัดมาเรียบร้อยแล้วล่ะก็มีแดอยู่
ก็ปกติก็มีได้แล้วเนาะ
อืม
อืม
อ้าวใส่เลย
ใส่เลยจึงแนวไว
บ่ได้มา ใส่จากเม็ดอันนี้
สี่ห้าเม็ดคือเก่าหั่นแหละ
เอาแต่มือหมานเด้อ
ปกติมือมานี่คักแท้วะ
<laughs>
ไว้ให้
หมานคักชัว
สี่ห้าเม็ดห้าหกเจ็ดเม็ด
ทุกคนเดี๋ยวอ่านน้องตุกเซอร์เขาหายสะเพินกันเด้อทุกคน
นับบ่ได้หรอ นับบ่ได้หรอกเอาแต่มือมา เอาแต่มือมา นับบ่ได้หรอก ใส่รัดใส่รัดมา
ทุกคนเมื่อกี้นี่ปลูกเขาเนี่ยนี่ก็มาปลูกสาลีเนาะ นี่เขาก็ปลูกมาหลายแล้วได้โอ้ โอ้บัดตอนมันเป็นมานมาเขาจึงมาวันเดียว
บ่มา ฝาก
บ่มาเหอะฟังแล้วเมย์ไปให้ เหอะว่าคนโซเวอร์กิน
มากะจ้างรถมาเอาที่ว่าได้อันกินแต่สลี
ฝากไปให้กันดีก่อนเนาะ นี่สาวหลองซาน มาสลองเจอเฮ็ดเฮ็ดซับสิง่าย ซับ เนาะ
มาลองซื้อซองเกียน
ส่งก็ใส่รถ
เออ
เอาไว้แล้ววะ
เบิดเลย
เป็นซอด้วย
ใส่มัน
ยังมี
ยัง ป้อนป้อนป้อน เคี้ยวป้อนเคี้ยวป้อน ถ้าถ้าอยากให้มันหมดไวก็ป้อนสองป้อนสามหนึ่ง
สามตัวสอง
<laughs> นี่เดี๋ยวทุกคนปลูกสาลี ทุกคนน้องอูจิฟ้าน้องตุ๊กกินอีหยังหูแหละนี่น้องอูแบกขวานไปพอ
กินตำเปลือกตำฝางทุกคน ตำเปลือกตำฝางเอาเปลือกไม้มาตำเป็นส้มกินเนาะทุกคนเนาะ
ทุกคนน้องอูจิพาน้องตุ๊กกินอันตำเปลือกใหม่
ไม่ถูกโตกัน
เปลือกใหม่ตาผาง อ๋อนี่นี่สาลี่ของกันตัวโยยออกเลยทุกคนเดี๋ยวนี้เออที่จี้ก็เสื้อซ้ำนี้
เนาะ
อืม
มึงไว้ออกมาทุกอันเลยจุ๊บแสดงว่า
ออกแค่ออกว่า ทุกคนมันก็งามจะได้ล่ะ อาทิตย์หนึงแล้วเฮ้ยตัวโยอัปเดตให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ตัวนั้นได้กี่
เปลือกตาฝาง
เปลือกตาฝางสิวะ
นี่แหละตัวนี้แหละ
น้องอูเจียนพากินเปลือกใหม่เนาะ ส่วนไปบ้านน้องตุ๊กน้องตุ๊กพากินอันใบใหม่ เอาเห็นเอาเด้อสิเอา
นี่แหละ
มากันเลย
อ๋อ ธรรมดามันต้องมีผ้าตุ
มีผ่าทากจัง
เอาเปลือกมันนะ
ลงได้ป่ะนี่เนาะ
ได้
เดี๋ยวขอลงนี่ก่อนเด้อทุกคนเด้อ ถึงแม้นว่าเราจะอยู่ในเมืองแต่น้องอู้เฮาก็ยังหาของป่าได้อยู่เหมือนเดิมเนาะ นี่คือเปลือกไม้เออเออเออค่อยๆเด้อเสียวเด้อ โอ้จะได้แล้วจะได้แล้ว เย้ ทุกคนมันจะหอมหอมไหมเนาะ เอาแล้วอ้วนกินเปลือกไม้แล้วเด้อทุกคนเด้อ
ไป
เย้ได้สองแล้ว
พอแล้ว
พอพอแล้วเนาะ
แม่น
มานี่เป็นกินเด้อ แต่ว่ามันไม่เห็นอ่า บ่เห็นหน่วยเดือแตกไป มันแตกเออมันแตกถึงจะมีอันดำๆถึงจะกินได้เนาะ น้องอูไปพูดแล้วเดี๋ยวไปซ้ำน้องอูทุกคนเปลือกใหม่น้องอูจะมาเห็นเอาดึกทักทักออก
ถ้าถ้าอันเปลือกมันออกแล้วมันมีในในมันละเอาไปเอาในมันไปให้กิน
อืม เอาในแดงๆนี่เหรอ
แม่น
นี่เนาะทุกคนเอาในแดงๆนี่เด้อ เจ้าก็เคยกินวะ อ๋อ
คนทางไทยท่งนะเคยกินแล้วไทยแข่งกัน
เดี๋ยวออกมันเบิดก่อน มีแค่เดียวนะ
ขูดก่อนเอาอันนี้ออกก่อนแล้วมันจะไปขูด
อืม
ไม่เคยกินแท้ป่ะตุก
เออ ก็คือโตไปบ้านเขาตุกกันแล้ว เอาเบอร์ใหม่ให้น้องอู้กิน
เนาะ
<laughs> อันนี้ละเอาอัน
เปลือกไหม
เปลือกใหม่ให้กินสิบ่ตายบ่นี่
ตายดอกมันตาย อู้ตายละ
<laughs> ทุกคนทาบ่
อันไปแบบไปนาให้ไปนาแล้วมันแบบ
บ่มี
มันบ่มีส้มกิน
บ่มีสมกินเลย
เราเอามาเฮ็ดกินเอามาตำสิส้มรสชาติมันสิเป็นฟาดฟาดเย็นเย็นๆคอ
อ๋อ เป็นยาก็ได้เลยเนาะคันแบบนั้นเนาะมันเป็นแบบเย็นเย็นคอขนาดเป็นอันนั้นน่ะขนาดเป็นแคเป็นอันเดินน่ะฮู้แท้แต่อันนี้บ่แม่นเอาแล้วเราเอามาขูดเอาแบบนี้ป่ะ
เอามาขูดเอาอันเปลือกแข็งๆอันนั้นมันออกเอาขูด
อืม
ขูด
ขูดเอาอันแดงๆมันวะ
แม่นขออภัยท่านั่งนะทุกคนเด้อ
ขอไป เพราะว่าเราต้องเสิร์ฟท่าที่สบายที่สุด
ฝรั่ง อืมพูดอันนี้
แล้วก็ฝรั่งในการขูดเนาะ
อืม
โอ้ค่ะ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 ลองมากินเบิ่งเนาะทุกคนว่ามันสิเป็นแนวเด้อเนาะนี่แบบนี้แล้วเฮาก่อนขูดแล้วเอาไปตำคือตำส้มนี่วะ
พูดก่อน แม่น
อืมถ้าเบิ่งตอนตำเด้อทุกคนเด้อ
รสชาติมันก็สิเย็นเย็น
นี่ทุกคนน้องอูสิตำเปลือกตาฝางมาสั่นอูกินได้แท้ๆ
กินได้ด้วยเปิดเป็นชีวิตรอดมาเลย
โอ้กินทางเที่ยวได้ละโอ้
<laughs> อันนี้ก็ไอตี้เนาะ
ใครบ่เคยได้กินมัน
สองเดอะ ฮีโร่
มันต้องได้กินเนาะเพราะว่า
เดอะฮีโร่ละ
<laughs> เดอะฮีโร่ลาวแล้วก็เต้ยเย้ยเนาะทุกคน
อันนี้นี่เป็นยาด้วยนี่
แล้วก็ไอเป็ด
เป็นยาสั้นดีเลย
เปิดคอ
แล้วก็น้องอูจะตำเปลือก
ตำ
สี่โมงเปิดคอก่อน
ตาฝาง ตำแซ่บๆเด้อ
แน่นอน
<laughs> เสื้อมืออูมันบอกอูก็ได้เสื้อคล้ายๆคือตำมะฮุ่งเด้อหรือว่าตำมะฮุ่งบ้านเฮาอะไรเนาะทุก
อันนี้เขาจะมาเบิ่งหน้า
แม่น
คน
ตามเปิดประสาท
แต่ว่าต่างแต่จะเอาเปลือกใหม่
อันเพื่อฝั่งแดงนี่วะ
แม่นไม่เปลือกตัวนั้นนี่
เปลือกตัว <laughs> ตัวเยอะๆตัวนั้นนะ
กินได้เหรอ
กินได้
กินได้เฮาก็ว่ากินได้เนาะเขาได้แต่เฮาก็บ่เคยกิน
เขาไม่มีน้ำตาลเนาะ
มันมันจิบ่เป็นคืออันนิทานวานนี่บ่เออวันซืนบ่
โอ้ย
สตรีที่กินน้ำอมฤตและสุดท้ายสตรีก็ตุยเพอติดเชื้อในลำไส้ตาย
โอ้ยขาดว่ามันตายฮะคือจูมีอู้ร้องสายมานั่งงามๆอยู่นี่ดอก
โอ้
เออ
ย ตาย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 
งามบ่ตัว
งามบ่
งามบ่ คือเสียงสลอนมานั่น
บ่อู้ไปออกคลิปนำอันยูทูบเบอร์อันที่ดวงใต้อันชื่อน้อยนะเขาเป็นรุ่นน้องแล้วเขาให้ทำท่าว่าไอ้อู้เขาเซตคลิปประมาณว่าอันพาลูกเพิ่มมายามแม่เด้อเออเออเออเฮ็ดรอบมาเสร็จดิ แม่ อันมื้อนี้ลูกไผ่มายามได้ลูกไผ่งามบ่เออ
ลูกไผ่มายามไหนเห็นบ่
อันลูกไผ่มายามได้ลูกไผ่งามบ่แม่มันเลียวบางนะอู้
เอองาม
ตกลงบ่งามบ่งาม มีเสียงกันนั่นแท้ได้หัวได้หัวว่ากลับคืนมาเบิ่งคลิปเก่าเว้ยจะค่อยฮู้ว่าเราเว้านั่นนั่น
มันบ่น้อยบ่ว่าถ้าถ้ามันกินได้แล้วมันแซ่บนะ
พูดอีกเหรอยากันเนี่ย
คูดอีกเนาะ
บ่เวลาเวลามันตำขนาดตำมะฮุ่งบ่เฮ็ดบักกะไลตำออกมาซ้ำนี้แล้วเปลือกมึงดูซ้ำนี้ตำออกมาจะบ่เหลือคำเดียวบ่
ธรรมดานี่เขาอันตำมากนี่เขาต้องมีมักนาวไว้ไล่
มันฟาด
ตำเสื้อมักนาวไว้ไล่แล้วก็ตำเสื้อมักมักเอิกแต่ว่าเฮาบ่มีเฮาอะแดมมาเสิร์ฟมักเล่น
อืม
เฮาก็เลยอะแดปเอา
อืมภาษาบ้านนอกบ้านนอกเนาะแต่ว่าหน้าตาในเมือง
หึ
ตายอุยตายอุยตาย
บ่แม่นหน้าตาบ้านนอกภาษาในเมือง อาแดปเมื่อกี้นี่บ่บ้านนอกนะอาแดปเมื่อกี้นะ
เอาว่า
อ๋อ ไฮโซเติบอยู่เลยเนาะ
เออแต่ว่าหน้าตาตำนี่บ้านนอกเลย
บ่หน้าหน้าตากัน <laughs> ในเมืองได้ เมืองลองซาน
เออเมืองแล้ว
สมๆเนาะ
ต้องเฮ็ดสมๆแม่นบ่
ธรรมดาต้องมีมักนาว
เราบอกว่าเมืองลองซานเฮาก็สิเที่ยงก็เที่ยงบ่ได้ดอกเพราะว่าเฮาบ่เคยไปเมืองลองซานจักเทื่อนะ
ต้อง อืม
นี่
แต่ว่ามีแต่เจ้าแหละที่จะเที่ยงได้ให้ข้อยจับกล้องแล้วเจ้าเที่ยงบ่
<laughs> เถียงบ่แพ้อู้เถียงบ่แพ้อู้เด้อสิบอกให้ฮู้สมัยเรียนนี่นาง
เขาค่อยบ่แพ้ดอกตุกนะ สมัยเฮียนนี่มู่ลมกันว้าวว้าวไอ้ตุกนี่
นางเงียบ
<laughs> นั่งเบิ่งมู่ลมกัน
ปัจจุบันนี่ถือว่าค่ายเติบแล้วเด้
บ้านบ้านนี้มีหมู่อันอยู่ซำเหนืออันเที่ยงบ่ไหวปานใดซื้อซื้อเราซื้อดวงปี
คือว่าใครเติบละ
อยู่อันซำเหนือล่ะ
อันสิ่งที่คาดบ่ได้ก็คือปลาแดกเนาะ
ประเดก
กับแป้งนัว
เอามาจากอัน อันนี้เนาะปลาแดกนี่ซื้อมาจากอันพระบิดาพระพระบิดา ส่วนผสมก็คือ ขี้ใครทุกอย่างที่มี
บ่มีอันตัวแมงอัน
ข้ามไปฟังไทยมาซื้อจากอันพระบิดาหน่อยมา
กดสอบดี
บ่มีวันนี้ออยออยบ่
อ่ะตัวแมงออยบ่มี
สองเที่ยวสุภาพกันเป็นยัง
คือสิเข้มนี่ละเว้ยนะคะค่ะ อ่ะสิไปเด้
เอาไปที่ไหน
อ
ป้าเสือเป็น
เอาไป
กินฮะลงไปโลด
ตัวลงไปเนาะ
มันเมียนมันเปื้อน
เบิ่งเอาประเทศนั้น
อนามัยให้
นี่
นี่
เป็นอย่างคือบ่ตำเลย
เดี๋ยวมาโอ้ยไฟ
ฮะ ตำเครื่องก่อนแม่ให้มันแรกๆก่อนแม่ ธรรมดามันต้องมักนาวมักนาวไว้ไล่กับ
อืม
ฝ่าไม่ได้น้อย
ตัวมะนาวตัว
อ้าวมังนาวเห็นได้มีสองเปียกป่ะ
เสื้อละมา
ส่วนตัวย่อยเนี่ย
ใส่ไปละ
อีเด
นี่ของนาวได้ส่งกก
มะนาวมา
อีเด
กันดิ
เอาใบมาใส่ก่อนเดี๋ยวบ่
นี่นะประมาณนี้ มาวันนี้นะ
อันตัว
พูดเลยก็คือว่านั่งจองเลยเนี่ยว่า
เอาบ่เคยเห็นไหนนี่
นักคอมนะนี่เด้อนักคอมเรา
ไอ้สัตว์เลย
ขอขอว่าหนึ่งดูดาวว่าหนึ่งดู
มันสว่างจ้าซะเหลือเกินเลย
โอ้บ่เล่นบ่เล่นอันนั้น
นี่ ว่าคืออันนั้นเนาะ
ความรู้สึกนี่แบบบกเป็นตาเป็นตาตักกินลิ้นนะน่าจะแบบเอาเข้ามาจำอะนะคือแบบตำแจวปลาแห้งบ่ตำแจวอย่างนั้นเนาะ
คือ
สุดจะเว้าแท้หรือเว้าได้จากใจหรือเว้ามาสด
จากใจ คือแบบตำแจวมักเล่นน่ะเนาะต้องเอาเข้ามาจำแล้วก็ปิ้งซีนกับสินะ
เนี่ยไม่เห็น
สตรี
มันความ
ไปที่
โพสตรีผมให้คุณทดลอง
รู้สึกแมว แล้วซาตีก็ตุย
เอาสตรีคุณทดลองก่อน
มือสั่น
จะจะกินแล้วนะ เมียจ๋าผมรักคุณเมียจ๋า
ฟาดฟาด
ฟาดฟาดสมสม
โอ้สีหนา
เข้มเข้ม
เคลื่อน ตำมะกอกดิบนะ
ชิมเนี่ย
เนาะ
อืม
ฮะ
ค่อยว่ามันบ่
ให้
ชิมเนี่ย
มันบ่สม
ให้ให้ตัวย่อยตุยน้ำ
คืออันตำมากอันนั้นเนาะตำมังมัน
แม่มีมันเสือใดเด้
เนาะน่าจะแซ่บเนาะ
เออเมื่อน่ะเมื่อเมื่อสำเนือแล้วก็เอามังมันมาสู่กินนี่
ตัวไปถ้วยมาต้อย
ก็เอามาอยู่ได้แต่ว่าอู้มาบ่ฮอด
โอ้ ตัวปุ้ยผัวสาวพรบ่ที่เป็นผัวสาวพรว่าจะกินคาคมนี่
กินดูมาชิม
ไปกินอยู่ซำเหนือเด้อเดี๋ยวจะเฮ็ดบายไปจ้า
เออฮิฮิให้มันกินห้าโลด
เฮ็ดเฮ็ดบายบางมัน เอาตัวสิมึง
แต่ว่าย่ำแล้วมัน ย่ำมันบ่แรกนะความรู้สึกมันยังเป็นคือเปลือกไม้นะ
มันมันรู้สึกเป็นอะไรเด้อแบบเย็นๆบ่
ขม
เย็นๆบ่
บ่คือเขากินมื้อนั้นเนาะ
อืม
มันเป็นแน่กว่าแล้วต้น
บ่บ่แม่นมันขาดส้ม
คือกินมะกอกดิบนะมะกอกดิบเราเอามาซับๆเรามาตำมัน
มัน มันขาดส้ม
เสมอแล้วบ่เปลือก
แล้วซาตีกับตุยก็ตุย
มะนาวอยู่นี่ <laughs>
ก็หมายว่าตุ้ยมันอย่าง
ตาย
เอ้าเห็นบ่อันพระบิดานะ ในที่สุด
บ่คันสองไอ้น้องเขาตายเขาสิบ่ได้หับเฮาสองเขาสิบ่ได้หับคดีสองซ้อนเนาะ
ซาตีก็อยากรู้ว่าน้ำอมฤตคืออะไรเนี่ย
โอ้แค่คดีผู้เดียวแล้วบ่เกี่ยวเด้
เออ
อันนี้ขอบ๊ายบาย
ได้เอาคนมา
พยายามฆ่าโดยเจตนา
ธรรมดาต้องมีหมกคุกใช่ปะ
เออมักพุกมักนาว
ข้ามมาได้เดี๋ยว
เออ
ต่ำด้วยกัน
คัดสม
เป็นเมนูกินลิ้นพอได้เป็นเมนูกินลิ้น
กับเมนูกินลิ้น
จะไปกินลิ้นกับเขานะ
เออกูกะแกกูกะแกอยู่สู่กะ
เมนูกินลิ้น
ไอ้น้อยเป็นหยัง
ตามกูละกะแล้ว
เต้ยเอาถ้วยมาตัว
นี่แล้วล่ะเด้อทุกคน หน้าตามันจะคล้ายๆคือตำมังมันบ้านเฮาเนาะต่างแต่ว่ามันจะเป็นอัน
นี่
เแล้ว
เปลือกไม้
มันรสชาติคือมะกอกมะกอกดิบแล้วเฮามาตำมันนะแต่ว่ามัน
ไอ้เหี้ย
แล้วกินแล้วหวานๆบ่
แต่ว่ามันจะเป็นอันฮัดฮัดย้อนเป็นเปลือกไม้นะมันจะฮัดฮัดหน่อยนึงแต่ว่าถ้าเขาอมอมคืออมเมี่ยงนะอมดูดกินน้ำเมี่ยงมันก็จะหลังจากนั้นมันจะรู้สึก
อืม
เมียงลือมาที่จะเว้านี่
ว่าหวานคอ
จ้า
หึ
เมียงลือบ่อมอมเมียงลือ
ทุกคนเดี๋ยวนี้ไอตี
เดี๋ยวหนูเลย
สปอยนักแล้วเนาะทุกคนเนาะเฮาต้องได้ลองแล้วล่ะ <laughs> เฮาต้องได้ลองแล้วล่ะว่ามันเป็นอะเด้อ
เอาไปบ้านลือมาแล้วเขาก็กินเลย
ต้องได้ลองได้ ถ้าเจ้าบ่ได้กินมื้อนี้เจ้าจะพลาดอีกหลายปีจะจึงสิได้กินเพราะเมนูนั้นนี่บ่มีไผเฮ็ดนอกจากกู
<laughs> แม่นเด้อ
มันตำยังไงน่ะ
ตำเมียง
ตำเปลือกอันนั้นน่ะ
ตำเปลือกใหม่
ฟาง
เปลือกฟากนะ เปลือกฟางเออเด็กเอามาตำนี่
เออพวกตะฝั่ง
นี่ดิ
คูดๆแล้วตำ
นี่
อีพอก็ตกเจอ
ขนาดคนรุ่นเก่าอะไร
ขนาดคนรุ่นเก่ายังไม่เคยกิน มามามากินมากิน
มาลองมา
มามามาไอ้ไอ้ไอ้เล่ไอ้ไอ้เล่เป็ด
เอา
รุ่นเก้าในเมืองอย่าง
เดี๋ยวกินก่อน
แต่ว่า กินแล้วมัน
มีอย่างเกาะมีอย่างเกาะคำว่าอย่างเกาะ
ตุย
ตุย
แล้วคุณ
แล้วเป็ดก็จะตุยตามซาตีไป
ตื่นตื่น ลอง
ลอง
มันขม
มือสั่น
ทุกคนทำไมทำหน้าตาอย่างนั้น
ร้องมึงโอ้ยเนาะ
หน้าตาเป็นตาเสียบด้วยแม่
โอ้ยกินรสนะบอตายนะถ้าตัวเองบ่กินจะเข้า
เออ ตำแล้วเราบอกกินจะคำบังคับมันนำพวกนี้อยู่
อย่างดอกกินแล้ว
ไม่ได้
เคยกินอยู่
คือตำมะกอกบ่
เอาไปตำกินอยุ่เงินอีกก็ได้นี่เนี่ยไปขูดอยุ่เงินอีกแต่ว่าต้องใส่มักนาวเลยล่ะ
ยังบ่พอว่ะ ยังสิแก่ตัวอยู่
เป็นอะไรรู้สึกเป็นอะไร
เอาคือผมมีคำบอกว่า
คือว่าไม่ดิมดิม
เออกูเป็นปอบแล้ววันนี้นะโอเคกินอันนี้พลาดแล้วก็ไม่ไอแล้วนะ
อันนี้มันจะฝาด
สมัครความแสบ
มันรู้สึกแปลกๆไงบุ บอกรสชาติบ่ถูก
เอื้อยอ้าย
สมัครความแสบแม่นบ่
ฝาดกินมันยังอยู่
อื้อหือ
คืออันคือตำเจ๊เจ๊มาลอง
มาลองมึงดู
มันมันก็สิออกบักขาม
กินส้มกินส้ม
พอมาลองมึงดู
มาลองมาลองมาลองไหม
มากินส้ม
บอกอีพอดินะ
เราเคยกิน
อุ้ยยังบ่เคย
เอาแล้วซิมซิม
อีพ่อนะลองนะ
เจ้าอีน่าลองนะพอสด อ่ะ
เอ้ยอีพอ
พอบ่มักส้ม
ผมบังสด
ลองมึง
อ่ะ
เนี่ยอีพ่อยังกล้าลอง
คอยว่าส้มในหนึ่งเราส้มในสมวาแล้ว
เกิดมาศาสตร์หนึ่งพอเอ้ยต้องได้ลองแหละ
พอบ่อะไรไปนั่นก็ได้พอ
มังนาวบุพอนะแม่เนาะ นี่เดี๋ยวก็มังนาวพอนี่
โอ้คำเยอะๆอีกนะ
ตุยตุยเลย
แล้วพอสดก็ตุยไปตามกันหมดเลย
ฮัดคือเปลือกไหมบ่เวลากินฮัดคือเปลือกไหมบ่
บอกมันบุพอมังนาวนะ
มาพอบ้างนะ
เอาวันนี้มาลองมึงดู
โอ้กินมังเด้อวันนี้เด้อ
เอา
เจ้าของโปรเจกต์เอา
เนี่ยบอกบอกกินเปลือกกินแต่มักเลน
อืม
อืม
เนี่ยตักเปลือกแล้วก็โซ่กอก
เป็นอะไร
ตักเอาเปลือกหลายๆแล้วก็โซ่กอกแน่
วัวก็ได้สิเป็นเดียว
นี่ทุกคนจะกระจวดเข้าไปทุกคน
อืม จวด
แล้วอูก็จะตุยตามไปอีกคน
แซ่บบ่ บ่ว่าเยอะกินอีก
เออกินดีก็นี่ทุก
กินให้มัน
นี
คน
หมดเด้อกินบ่หมดก็บ่คัก
่
นี่
เด้อ
นี่ เห็นบอ นี่เออ
มีแต่มังเล่นเอ้า
อืม กิน
มันจะเอารสชาติฟาดๆเนาะถ้ากินถ้ามีอันสมหรือมีอันเดอร์เซอร์หลายๆคือจะแซ่บ
ผัด อืม
แล้วเปลือกไม้อันนี้นะอยู่บ้านน้องตุ๊กบ่มีเด้อทุกคน
ถ้าแหละไปสำเนียกว่าสังเกตอยู่บ่มี
น้องตุ๊กไปอันน้องอู้ไปซำเหนือน่ะน้องตุ๊กอันพากินเบอร์ใหม่
อืมมาเนี่ยกูพากินเปลือกไม้แทน
เบอร์ใหม่ข้ามฟ้า
<laughs> นี่ ตาแล้วว่าบ่มีผู้ใดกินมาตุกจับตุกเอ้ย
อ่ะ
ตายดอกเป็นแนวนั้น
เจ้าของมันกินซะ
อืมเจ้าของมันกินเองครับเป็นผู้สร้างเองบุข้ามหัวข้ามหาวเข้ามา
เจ้าของปกติ อืม
ว่าสิได้รัด
อื มแซ่บ
น่าจะปลอมขนาดเออ
อืมเอ้ยเต้ยเด้อก็เต้ย
อันกินไปแล้วมันก็จะรู้สึกแบบว่า เย็นๆเนาะแล้วคล้ายๆคืออันมะขามปลอมนะ
แม่ลูกไผ่จะงามปะ
<laughs>
ไปเบิ่งคลิปเก้าตัวเองเดี๋ยวจะค่อยรู้ว่าเราเว้าในนั้น
เดี๋ยวอาจจะไปเบิ่งติดตามคืนก่อนว่ามันเป็นจังได คลิป
เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งตัวนี้มาเบิ่งตัวนี้
คลิปซื้ออย่าง
เอาเบิ่งตอนนี้อู้ซื้อซองเก่าหน่อย
อยู่ซองเก่า
ซองเก่าเบยลูกเขาเบยลูกพิมพ์นะ เดี๋ยวเอาเบิ่งก่อน
มันก็ยังได้หลายๆอยู่เนาะ
ลบยังได้ปกติหลายเสียดายลบเลยเว้ย
อืม
จงไว้ให้เจ็ดใจ
เขาไปจองเขาไปจองซ่องนั่นเหรอ
แซ่บบ่
หืม
เขาเจ้าไปปล้นซ่องนั่นเหรอ
เป็นยาบ่อันนี้
โอปุ้นต้อง ที่นั่นแหละ
เซียว
ไปก่อน
ต้องผิดกฎ
โอ้
อืม
ทุกคนเปลือกใหม่แบบนี้แล้วมาคูดละตำเนาะ
ผู้เดียวบอกกินถือว่าเสียใจสุดเด้อ
ถือว่าพลาดแม่นบ่
พลาดความแซ่บสุดเลย
เออมา อูหักกินคนเดียวหมดเลยสุกคน
อืม
หมดจาน
กั้นใจขนาดเนาะ
กันใจขนาด
ทางว่าแซ่บแท้ก่อน
แซ่บ
แต่แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
แซ่บบ่
<laughs> ก็แซ่บอยู่
มันจังสว่างจ้าซะเหลือเกิน
นี่ทุกคนตูบตัวโยยก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเป็นว่าน้องตุ๊กมาได้นี่จึงแล้วได้นี่ เออถ้าน้องตุ๊กบ่มานี่บ่แล้วได้ <laughs> ป้ามนี่เฮาก็ได้มาปลูกกันข้าวปลูกอันมะเขือไปหลายๆแล้วเออ
บ้า ปลูกสลีเนาะปลูกข้าวปลูก
ปลูกสาลีอีกเป็นแล้วล่ะพาไปเถอะได้เด้อ
ปลา
เป็นกินอย่างนี้เนาะ
เออเป็นเนื้อนั่นกับฟากคนส่งมาเฮ้อแล้วก็ปลาเป็นกินกับฟากเค็ดปลาแห้งมาเฮ้อ
<laughs>
ตูบนี่อันอยู่ไหนเบิ้งอยู่ในคลิปคือน้อยๆแท้จริงใหญ่
ใหญ่แด้เนี่ยใหญ่ผอมทั้งสูงผอมนี่แบบนี้น่ะหวานกับบยานละเด้อเนี่ย
บ่อันนี้ก็ตั้งส้มบ่แซ่บเลยแหละ
ต้อยเหลืออย่างเดียว ตอนคืน
เป็นหยัง
คืนบ้านไหม้เด้คืนเฮือนเมอเด้เออ
แม่นน่ะ โอ้มื้ออื่นสิได้มาขึ้นเงินใหม่แล้วบ่ซั่นนี่
ต้องในลาบก่อนเลย <laughs>
เออลงเอา
ทุกคนส่วนคลิปนี้นะน้องตุ๊กก็ได้มาเยี่ยมสวนโตโยยมื้อนี้ก็มาเฮ็ดตูบสวนแล้วเนาะทุกคน
แม่น
สำเร็จเรียบร้อยเนาะคันว่า
เฮา
แมนสำเร็จ
ทุกบ่มาก็แล้วคือกันเนาะ
เออนะ
ตุกออกมากันแล้ว
ส่วนคลิปนี้ค่ะกับสิริลาทุกคนไปก่อนภาคสองน้องอูกับสองตัวเย้ยเด้อบ๊ายบาย
อย่าลืมเข้าไปติดตามซ่องสาวลาวชำเหนือเด้อบ๊ายบาย
เออลืมสองตัวเอง
ฟังตัวเอง
<laughs> บ๊ายบาย